แล้ววันนี้นะครับมีอะไรพิเศษให้ดูครับ วันนี้จะเป็นงานที่เรานะครับไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน และเป็นครั้งแรกของบริษัทเรานะครับที่ได้มาทำการฉีดพ่นในครั้งนี้ครับ นี่ครับนี่วันนี้นะครับเราจะมาทำการพ่นข้างในคิงคองนะครับ เรามีรูปก่อนที่จะฉีดนะครับ เป็นรูปตอนที่เรา protect นะครับ แล้วก็เป็นรูปตอนที่ปูสแลนครับเนี่ยพอฉีดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยเหมือนอยู่ในถ้ำนะครับ เหมือนอยู่ในถ้ำตัวนี้จะช่วยกันความร้อนได้ดีนะครับ ก็คือว่าเวลาลูกค้าเดินขึ้นมานะครับ หรือว่าเดินขึ้นมาชมนะครับ ข้างในก็จะเป็นพื้นผิวอย่างนี้ครับ เป็นโฟมนะครับความหนาหนึ่งนิ้ว โฟมตัวนี้เป็นชนิดพิเศษนะครับ กันลามไฟด้วย แล้วก็ความแข็งแข็งมากนะครับ เป็นความแข็งพิเศษเหมือนกัน แล้วก็มีความหนาที่สูงนะครับ กดไม่ไม่ขยับนะครับ แน่นมากครับ หนาแน่นมากครับ เนี่ย แข็งแรงทนทานอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า สิบ ปีแน่นอนครับ อยู่ได้ยาวนานเลย แล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอด TikTok นะครับ แล้วก็ดูผลงานต่างๆ ได้เต็มๆเลยครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนวันนี้ผมนนธวัชเตชะลำเดชต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ